Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu sadā sotthiṃ karontu no.
สวัสดีครับ ผมซิน สินวัฒน์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Cin NaMaPaTa รายการที่จะพาทุกคนเข้าสู่โลกของความเชื่อ ความศรัทธา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ
จาตุมหาราชิกา หมายถึง แดนที่เป็นที่อยู่ของท้าวมหาราชทั้งสี่ ผู้รักษาคุ้มครองโลกในสี่ทิศ ซึ่งเรียกว่าท้าวจตุโลกบาล หรือท้าวจาตุมหาราช ปกครองดูแลบริวารในอำนาจของตนในแต่ละทิศ เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา มีอายุ 500 ปีทิพย์ โดย 1 วันและ 1 คืนของสวรรค์ชั้นนี้ เท่ากับ 50 ปีของโลกมนุษย์ คำนวณเป็นปีโลกมนุษย์ได้ 9 ล้านปี ในทางพระพุทธศาสนา ได้กล่าวถึงท้าวจาตุมหาราชว่า เป็นผู้ใหญ่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา สวรรค์ชั้นแรกและชั้นล่างสุดในฉกามาพจรภูมิ เรียกสั้นๆว่าชั้นจาตุม มีที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาพระสุเมรุ ท้าวมหาราชทั้งสี่ คือผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา หรือสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง โดยจะแบ่งเขตปกครองดังนี้ 1. ท้าวธตรฐ ปกครองทางด้านทิศตะวันออก และทำหน้าที่ปกครองคนธรรพ์ วิทยาธร นางอัปสร และนางไม้ 2. ท้าววิรุฬหก ปกครองโลกทางด้านทิศใต้ ทำหน้าที่ปกครองกุมภัณฑ์และพญาครุฑ 3. ท้าววิรูปักษ์ ปกครองโลกทางด้านทิศตะวันตก และทำหน้าที่ปกครองพญานาค 4. ท้าวกุเวร หรือท้าวเวสสุวรรณ ปกครองโลกทางด้านทิศเหนือ และทำหน้าที่ปกครองยักษ์ อสูร รากษส และภูตผีปีศาจ วันนี้เราจะมากล่าวถึงจอมเทพผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ปกครองทางทิศตะวันออก มีเทพนครอันสวยสดงดงามซึ่งตั้งอยู่ณทางทิศตะวันออกแห่งสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ภูมินี้มีเทวาผู้ยิ่งใหญ่ทรงพระนามว่าท้าวธตรฐมหาราช เป็นจอมเทพผู้ปกครองท้าวเธอเป็นมหาราชผู้มีบุญญานุภาพมาก มีรัศมีมากมีรูปลักษณ์ของเทพบุรุษหนุ่ม มีลักษณะอย่างเทพบุตรรูปร่างงดงาม ผิวกายสีเนื้ออย่างมนุษย์ บุคลิกสงบนิ่มนวล ตามอย่างลักษณะของคนธรรพ์ ผู้มีความสามารถทางดนตรีและการสร้างสรรค์ พระองค์มีรูปกายสูง2 คาวุต 2 คาวุตเท่ากับ200เส้น หรือ1เส้นเนี่ยเท่ากับ40เมตรดังนั้น200เส้น จึงสูงเท่ากับ 8,000 เมตร มีสองพระกร พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์หรือบางตำราว่าพระหัตถ์ซ้ายถือพิณสามสาย มีรัศมีรอบพระเศียร มีช้างเป็นพาหนะ เทวาที่อุบัติเป็นบุตรของพระองค์ก็มีมากมาย ล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธานุภาพ มีรัศมีมียศเป็นอันมาก พระองค์ทรงเป็นอธิบดีเป็นใหญ่ทรงปกครองทวยเทพเทวาในเทพนครทางด้านทิศบูรพาณสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาภูมินี้โดยธรรม ซึ่งเป็นผลให้เทวดาทั้งหลายได้รับความสุขสำราญทุกวันคืน นอกจากจะทรงเป็นจอมเทพปกครองเทพบริวารในเทพทิศบุรพาดังกล่าวแล้ว ท้าวธตรฐมหาราชยังทรงเป็นอธิบดีปกครองหมู่คนธรรพ์อีกด้วย คนธรรพ์ เป็นเทวาพวกหนึ่ง ซึ่งอยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาภูมิ มีความถนัดในการดนตรีศิลปะระบำรำฟ้อน และชำนาญในเพลงขับเป็นยิ่งนัก มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันในหมู่เทวดาทั้งหลาย เช่นคนธรรพ์เทพบุตรผู้หนึ่ง ซึ่งมีนามว่าสุธรรมา ชำนาญในการตีกลองประจำตัวอันมีชื่อว่าสุรันทะ และคนธรรพ์เทพบุตรอีกผู้หนึ่งซึ่งมีนามว่าพิมพสุรกะ ชำนาญในการตีกลองหน้าเดียว เมื่อเขาทั้งสองตีกลองด้วยเพลงคนธรรพ์ ย่อมปรากฏว่ามีความไพเราะเสนาะโสตของเหล่าเทพเทวดานักหนา ไม่ว่าจะมีเทวสันนิบาต การประชุมเพื่อความสนุกสนานเบิกบานของเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ที่ใดก็ย่อมจะมีฝูงคนธรรพ์ทั้งหลายไปร่วมด้วย โดยทำหน้าที่เป็นผู้ขับกล่อม และระบำรำฟ้อนให้ปวงเทพได้รับความสุข เริงสราน ชื่นบานในการดนตรี บางทีก็มีเทพนารีเข้าร่วมด้วย เป็นการเพิ่มความสนุกสนานให้เกิดแก่เหล่าเทวดามากยิ่งขึ้น แม้แต่องค์อมรินทร์ท้าวสักกเทวราช ซึ่งเป็นจอมเทพในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็ยังทรงมีพระทัยโปรดปราน ตรัสสั่งให้หมู่คนธรรพ์ไปร่วมงานเทวสันนิบาต เช่นนี้เสมอมิขาดสักคราเลย ผมขอขยายความเกี่ยวกับผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองของท้าวธตรฐเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ คนธรรพ์คือชาวสวรรค์พวกหนึ่ง ซึ่งมีความสามารถเชิงดนตรี เชิงศิลปะ การขับร้อง ฟ้อนรำ นาฏกรรม นาฏศิลป์ทั้งปวง แต่ต้องเป็นไปเพื่อเป็นพุทธบูชา เพราะถ้าเป็นไปเพื่อความสนุกสนานเฮฮา อาจจะต้องไปบังเกิดในนรกที่ชื่อว่าปสาหะ วิทยาธร คือคำเรียกผู้ที่มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาคม การเล่นแร่แปรธาตุ วิชาอาคมต่างๆ ฤทธิ์ของเหล่าวิทยาธรใช้ในการเหาะเป็นหลัก สามารถแสดงได้3วิธีก็คือ 1. ของวิเศษ บ้างก็เป็นอาวุธวิเศษ เช่น พระขัน ตรีศูล เป็นอาวุธที่ทำอย่างดี สามารถที่จะทิ่มแทงย่ำยี และประหารสัตว์ได้ แล้วไปทางท้องฟ้า 2. โอสถวิเศษ สมุนไพรต่างๆ 3. เวทวิเศษ สารพัดเวทมนต์คาถา นางอัปสรนั้น เป็นชายาของคนธรรพ์ ซึ่งเป็นนักดนตรีในสวรรค์ โดยนางจะเต้นรำไปตามจังหวะดนตรี ที่สามีของตนบรรเลง โดยทั่วไปมีความเชื่อว่านางอัปสรเป็นเครื่องหมายแห่งความเจริญงอกงาม นางไม้รุกขเทวดา คือเทวดาที่สิงสถิตอยู่ตามไม้ต้น คัมภีร์ธรรมปทัตถกถา ถือว่ารุกขเทวดาอยู่จำพวกเดียวกับพระภูมิ และเป็นเทวดาในชั้นจาตุมหาราชิกา และมีเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ท้าวธตรฐ ที่กล่าวโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โดยท่านได้กล่าวไว้ดังนี้ วันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2531 เห็นท่านท้าวมหาราชมานั่งอยู่องค์หนึ่ง มาตัวสูงเท่ายอดตาล จึงหันไปถามว่าใคร ท่านท้าววิรุฬหกได้ตอบมาว่า ท่านธตรฐครับ พอท่านเข้ามาใกล้ก็เลยถามว่า ทำไมสูงเหมือนเปรตแบบนี้ล่ะ ท่านตอบว่า อย่างนี้เขาเรียกสูงแบบเทวดา ไม่ใช่สูงแบบเปรต ถามท่านท้าวธตรฐว่า อดีตของท่านเคยเป็นอะไรมาตอนเป็นมนุษย์ ท่านตอบว่า อดีตผมเป็นพระราชาเมืองพาราณสีครับ ก็เลยถามท่านว่า เวลานั้นไม่มีพระพุทธศาสนา เป็นเทวดาได้อย่างไร ท่านตอบว่า เทวดาหรือพรหมไม่จำเป็นต้องนับถือพระพุทธศาสนาเสมอไป พราหมณ์ก็เป็นเทวดาเป็นพรหมได้ และเวลานี้ท้าวธตรฐท่านเป็นพระอนาคามี เป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูง ท่านไม่กลับลงมาเกิดอีกแล้ว นอกจากความเชื่อของประเทศไทยแล้ว ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีความเชื่อเกี่ยวกับท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ไม่ว่าจะเป็นพม่า เวียดนาม จีน เกาหลี ญี่ปุ่น ทิเบต อินเดีย โดยในแต่ละที่ก็จะมีความคล้ายคลึงกัน ยกตัวอย่างเช่นประเทศจีน จะเรียกท่านว่า เทพฉือกว่อเทียนอ้วง หรือฉือกว่อเทียนหวาง บางตำราอ้างว่าเป็นผู้ดีดพิณถวายเตือนพระสติพระโพธิสัตว์ในคราวบำเพ็ญทุกขกิริยา ให้หันมาตั้งมั่นในมัชฌิมาปฏิปทา หรือในคติของทางทิเบต ท้าวธตรฐเป็นเทพเจ้าแห่งความร่าเริง เพราะมีของวิเศษเป็นพิณที่ดีดและเพลงที่เล่นนั้นเป็นเพลงแห่งความสุขกล่อมปวงประชา ประเทศเกาหลี เรียกท่านว่าจีกุกชอนวาง ปรากฏกายในลักษณะถือพิณเป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของท้าวธตรฐ ฟังประวัติของท่านไปแล้ว มาที่ด้านความเชื่อกันบ้างนะครับ ว่าบูชาท่านท้าวธตรฐแล้วจะเสริมมงคลในด้านไหน ซึ่งตามความเชื่อของไทยเรา นิยมขอพรเรื่องฟ้าฝนอากาศ หรือผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศทั้งปวง ตามคติพราหมณ์ ตันตระ บูชาเพื่อขอความสนุกสนานรื่นเริงในชีวิต มงคลที่เกิดจากการบูชาท้าวธตรฐราช ประทานพรให้ผู้ที่ได้ครอบครองบูชา มีความสุข มีศิลปะในการดำเนินชีวิต มีชื่อเสียง ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า ในด้านดนตรี ศิลปศาสตร์ ศิลปกรรมทุกแขนง และประทานชื่อเสียงความสำเร็จ โดยเฉพาะผู้ที่ปรารถนาหรืออยู่ในแวดวงอาชีพ ดารา นักแสดง นักร้อง ครีเอทีฟ แวดวงอีเวนต์ และผู้ที่เป็นศิลปาชีพทั้งหลาย ดังนั้น ท้าวธตรฐราช จึงมีบารมีอันยิ่งใหญ่ ประทานพรให้ประชาชน มีวิถีชีวิตที่มีความสุขได้ รู้จักมีศิลปะในการดำเนินชีวิต ก่อให้เกิดอารยธรรมประเพณี เป็นประวัติศาสตร์ในวิถีแห่งการดำเนินชีวิต เพื่อนๆที่ทำงานด้านนี้ ก็ควรที่จะบูชาท่านท้าวธตรฐ ผู้มีจิตใจรักในเสียงเพลง รักในการดนตรี ก็ถือว่าเป็นการเสริมหน้าที่การงานได้อย่างดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาที่เรานำมาเล่าให้ฟัง เนื้อหาทั้งหมดนี้ เราได้รวบรวมมาจากหลายๆแหล่ง ทั้งทางหนังสือหรือทางอินเทอร์เน็ตสำหรับ EP นี้เป็น EP แรก หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ และหากเพื่อนๆคนไหนอยากจะติชมหรือมีข้อมูลที่น่าสนใจ ก็สามารถแนะนำเพิ่มเติม มาที่ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์และนำไปปรับปรุงพัฒนาใน EP ต่อๆไป แต่ขอให้ช่วยกันคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าใน EP ต่อไปของเราจะเป็นเรื่องอะไร และสุดท้ายนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเลยสักคลิป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ